สีสันเมืองไทย
เล่นกับหมาระวังหมาเลียปาก ถ้าเล่นกับวัวระวังวัวจะขวิดได้แต่ถ้าเล่นกับไฟระวังความร้อนแต่คนที่อบต.กุดตุ้มอำเภอเมืองของจังหวัดชัยภูมิไม่ได้กลัวความร้อน
ไม่กลัวครับผม
เลยเอามือแตะได้
จับได้ครับผมไม่ร้อน
<laughs> อันนี้คือไม้นุ่นที่เผาแล้วแล้วก็เป็นลูกคลีนะครับลูกคลีที่นี่เขาตีคลีไฟนะครับเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวของโลกนะครับเล่นกับไฟเนาะ
ครับผมครับผม
มันสนุกเหรอ
สนุกครับผมมันจะลุ้นตรงไฟแตกครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อเนาะ
มันจะมันจะเสียวนี่ครับผม
นะ
นี่ครับ
นะ
นี่ครับ
จนกระทั่งปัจจุบันนี้คนเห็นความสำคัญ
ครับ
ก็เลยเป็นประเพณีขึ้นมานะครับแต่ได้ไหมแต่แต่
ตรงนี้ขึ้นมาแล้วครับผม ได้ครับผมลองลองครับจับก็ได้ครับผมไม่ร้อนครับมันจะมีที่จับ
โอ้เอาเลย
ตรงนี้ไม่ติดไฟเรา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 จับได้
เออ เออเออนะ
มันไม่ติดไฟครับตรงนี้
เออ คืออย่าเล่นเลยคืออย่าเล่นเลย ลูกไฟใครว่ามันร้อนโอ้แม่งามงอนมันไม่ร้อนนะเนี่ย คนชัยภูมิเอามาเล่นกันเสียเขาเรียกว่าไอเนี่ยคือการตีคลีไฟแดแดแดขอบคุณเลยล่ะ
ไม่ร้อนครับผม
ขอบคุณเลยล่ะ
ไม่ร้อนครับผม
สีสันเมืองไทย